BrandInsidePodcast. It's what you're listening to.
วอลโว่สู้ศึกรถยนต์ไฟฟ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Auto Insight นะครับ ผมวีฮะในเว็บชื่อตั้งสิริครับ
สวัสดีครับผมเมธครับในเว็บชื่อเมธเมธครับ
ครับ วันนี้นะครับ Auto Insight จะมาเล่าเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกแล้ว
ใช่กลับมาที่เรื่องไฟฟ้าอีกแล้วหลังจากที่ไถไปเรื่องอื่นมาพักหนึ่ง
เหรอมีด้วยเหรอ เรื่องที่แล้วพูดถึงโตโยต้าอยู่เลย
เออ ใช่ใช่ใช่โทษโทษ
แบตเตอรี่ใหม่ไงรถยนต์ไฟฟ้า
ผมลืมครับ
คราวนี้มาดูรถฝั่งของ
ยุโรปบ้าง
วอลโว่
ครับ
รถยนต์คุณพ่อ
คุณลุงก็ได้คุณลุง
คุณพ่อพอนี่
อ๋อก็ได้ก็ได้
ยังไม่แก่ขนาดนั้น
คุณลุงนี่ผมชอบมากเลยนะไอ้
ครับทำไม
รุ่นที่มันเป็นแบบยาวๆเลยอะ V80 อะไรอย่างงี้มั้ง
ทุกวันนี้ยังเห็นอยู่บนท้องถนนอยู่เลยอะ
เออที่แบบ โค้งๆอ่ะมันจะโค้งๆหน่อยแล้วแบบ
จริงๆจะบอกว่า
ยาวๆอ่ะ
มันออกแนวเหลี่ยมนะแต่ตรงทุกเหลี่ยมมันจะ
เออ ทุกเดี่ยวมันจะโค้งอ่ะ
โค้งนิดนึง
เออ
มันจะไม่ใช่เหลี่ยมแบบกล่องสี่เหลี่ยมไม่ใช่ขนาดนั้น
ครับนั่นแหละผมโคตรชอบเลยรุ่นนั้นอะ
คันใหญ่ๆแล้วแบบหน้ายาวๆอ่ะ
เออ อืมชนยังไงก็ไม่ตายอ่ะ
รุ่นคลาสสิกของประเทศไทยเลยนะ
จริงๆ
ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง
<laughs> เออชนยังไงก็ไม่ตายจริงๆโอ้
เออแต่เอ้ยแต่มันใช้ดีจริง
ครับครับแต่กินน้ำมันหน่อยนะถ้าใช้ตอนนี้
ติดแก๊สดิ
เออใช่ผมลืมโทษโทษโทษ
ช่วงนี้โอ้โหใครยังใช้น้ำมันอยู่นี่ <laughs> ไม่รอดนะเดี๋ยวนี้ติดแก๊สกันหมดแล้ว
เขาจอดไปที่บ้านกันหมดแล้วเขาไม่ใช้จริงหรอก
อ้าวเอ้ยผมเห็นวิ่งอยู่บนถนนเลย
อ่าโอเคโอเคมาเข้าเรื่องเดี๋ยวเข้าเรื่องเดี๋ยวยาวแล้ว
อ่ะ เราพูดมาขนาดนี้แปลว่าเราชมวอลโว่นะ
ครับ
แสดงว่ามีความแข็งแรงแข็งแกร่งปลอดภัย
ครับ ครับ
แล้ววันนี้คือไงเขาจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจำได้ว่าพี่วีเคยบอกว่าเขาจะเป็นปลั๊กอินไฮบริดทุกรุ่นใช่ไหม
ใช่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแล้วในไทยนะแต่ในเมืองนอกเนี่ยก็เป็นมาพักแล้วแหละ
อ่าอ่า อืม ต่อไปคือพูดง่ายๆคือถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ VOLVO หรืออยากใช้ VOLVO
ครับ
ซื้อรุ่นใหม่จากเนี้ย ในประเทศไทยทุกรุ่น มันจะต้องมีปลั๊กอินไฮบริดให้เลือก
ใช่
อืม แล้ววันนี้ยังไงครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสู้ศึกรถยนต์ไฟฟ้าครับล้วนด้วยนะเป็นไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ล้วน
ครับ 100%
ใช่ไม่ใช่ปลั๊กอินไฮบริดอีกแล้ว
อืม
เพราะว่า VOLVO เนี่ยเขาค่อนข้างจริงจังกับเรื่องนี้พอสมควรหลังจากที่เราคือก่อนหน้านี้เรามีการคุยกันละ เมื่อเทปโอ้ยนานมากทั้งมีเรื่อง Polestar
ครับ อืม
แบรนด์ย่อยของ VOLVO ที่เน้นทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าล้วนแบบสมรรถนะสูง
อืม
มีเรื่องที่คุยกับจีลี่ที่เขาแบบอยากพยายามดัน VOLVO เนี่ยให้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าล้วนให้ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าจีลี่ก็เป็นหนึ่งในค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนซึ่งจีนเนี่ยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าล้วนเนี่ยใหญ่มากก็อย่างที่รู้กันนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราเลยมาคุยกันว่าแล้วเขาจะสู้ศึกรถยนต์ไฟฟ้าล้วนยังไง
อืม
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อน ปี 2019 นะครับ ช่วงปลายปี
เป่ง อืม
VOLVO เนี่ยเปิดตัว XC40 Recharge
ครับ
มันจะมีสร้อยคำว่า Recharge เพิ่มเข้ามา
จะไม่ใช่ XC40 ธรรมดา
อ่า
ต้องมีคำว่า Recharge ด้วย
ใช่ XC40 คือรถยนต์ SUV ขนาดเล็กของ VOLVO ถ้าเทียบสักกันก็จะประมาณ
ถ้า
X1 อ่า
X1 นี่คือ BMW
BMW X1
ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะ
เอาเบนซ์ก่อนสิเบนซ์ก่อน
อืม
เบนซ์ GLA
อืม
ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็น Toyota CHR
Honda
Honda HRV
เรียกง่ายๆคือเป็นรถยนต์ SUV
Sub Compact SUV ครับประมาณนั้น
ของขนาดเล็กของบ้านเรา
ใช่นั่นแหละ
อืม XC40
ใช่ครับ
มีคำว่า Recharge ที่แปลว่า
แปลว่าเสียบปลั๊กได้นั่นเอง
เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%
ใช่ มีทั้ง 100%แบบล้วน แล้วก็มีทั้งตัว Plug-in Hybrid ด้วย
อ๋อ
แต่ไอตัว 100%เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปี 2019
ถ้าเกิดนับมาถึงวันนี้ที่เราอัดกันก็ปีหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรก
ครับของ VOLVO
ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะเอาตัวไฟฟ้าล้วนเนี่ยเป็นรุ่นแรกของ VOLVO
ใช่ของ VOLVO
ครับ
ซึ่งเขาก็จะล้อกับแผนกลยุทธ์ในตอนนั้นที่เขาบอกพร้อมกับการเปิดตัวนะครับ ก็คือ VOLVO เนี่ยจะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ทุกปี
อืม
อย่างน้อยกี่รุ่นก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยต้องมีรุ่นใหม่ทุกปี
ครับ
นั่นแหละ ก็เลยดูน่าสนใจนะ เพราะว่าตั้งแต่ 2019 ถึงตอนนี้ถึงปี 2025 เนี่ย VOLVO จะต้องมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ทุกปี แต่ปีนี้มันจะพิเศษหน่อย เพราะว่าเจอโควิด
มีมากมีมากใช่ไหมมีมากกว่าหนึ่งรุ่น
เอ้ย คุณชงมาช้า ผมพูดไปแล้วเนี่ย โอ้โห
ก็คือปีนี้ไม่มี
<laughs> เออ ปีนี้มันไม่มีไง เพราะว่า
โกหกแบบชงมาบอกปีนี้พิเศษ
อืม
พิเศษก็ต้องแบบเพิ่มขึ้นสองรุ่นสามรุ่นไม่ใช่พิเศษคือปีนี้ไม่มี
เออไม่ ปีนี้มันไม่มีอะอาจจะโอเคมันอาจจะแบบผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ว่าไป
อ่า
แต่มันก็ต้องเข้าใจกันได้ว่าปีนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์ของตลาดรถยนต์จริง
ก็จะบอกว่าเซอร์ไพรส์ดีไหมมันฟังดูไม่ค่อยดีอ่ะแต่ไปง่ายคือว่า รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ตลาดรถยนต์ทั่วโลกได้รับผลกระทบ
ๆ ใช่ครับ
จากโควิด
โควิด -19 นั่นเองนะฮะ
ดังนั้นก็ไม่แปลกใจที่ถ้าปีนี้หลายๆแผนการเปิดตัวเขาจะ delay ออกไป
ใช่ซึ่ง
ครับ
VOLVO ก็คือหนึ่งในนั้นครับ โดย VOLVO เนี่ย ทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ VOLVO นะก็ได้ยืนยันมาแล้วว่า ปีหน้าเนี่ย เดือนมีนาคม เจอกันรถยนต์ไฟฟ้าล้วนรุ่นที่ 2 ของ VOLVO
อ่ามันมาจากปีนี้มันไปอยู่ปีหน้า
ใช่
มีนาคมเจอกันแน่นอน
มีนาคมเจอกันแน่นอนสำหรับรายละเอียดของรุ่นนี้นะครับ
อ่า
ถึงจะยังไม่ บอกกันมาเยอะมากเช่น
ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
ใช่ เช่นเป็นรถแบบไหน จะเป็นเก๋งหรือ SUV จะวิ่งได้ไกลแค่ไหน ชาร์จเร็วแค่ไหน มีเทคโนโลยีอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ทาง CEO เขาเนี่ยได้แง้มๆมาแล้วว่า มันใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ XC40 Recharge
อ่าก็ใช้แพลตฟอร์มเดิม
ซึ่งไอแพลตฟอร์มเนี้ย มันใช้เหมือนกับรุ่น Polestar 2
อืม
ที่เป็นรถยนต์ซีดาน
อืม
ขนาดเล็ก
ครับ
ครับนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงเขาจะไม่ได้บอกกันมาแต่ หมดเปลือกว่ามันเป็นรถยังไงแต่เราก็เดาได้แล้วว่ามันน่าจะขนาดเล็กแหละเพราะมันแพลตฟอร์มเดียวกัน
แปลว่า ถ้าให้เทียบนะครับ
ครับ
เทียบกับผมขอเทียบกับ Honda แล้วกัน
อือฮึ
จะได้นึกภาพออก
เอาก็ได้ก็ได้
ถ้า XC40 มันก็คือ Honda HRV
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าเกิดพี่บีบอกว่าเขาแง้มแง้มว่าเก่งเล็ก
อือฮึ
เก่งเล็กเทียบกับ HRV มันก็คือ Honda City ถูกไหม
ก็จะว่าเชิงนั้นก็ได้นะเพราะว่า ถ้าตามศักดิ์จริงๆนะครับ
อืม
ต้องเป็นเลข60ถึงจะเทียบเท่ากับพวกแบบ ซีรีส์3หรือว่า Honda Civic นั่นเอง
อืม
ขนาดนะหมายถึงขนาดนะ
แต่นี่มันเป็นเลข 40ไงแปลว่ามันต้องเล็กกว่า
แต่สัก แต่นี่มันเลข 10 มันควรจะเล็กกว่า
อ่า
แต่นี่ก็ไม่รู้ผมก็ยังเดาไม่ได้นะมันไม่
อันนี้มันเป็นแค่การคาดการณ์
มีใครกล้าเดาอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับเขายังบอกอีกว่า XC4 ไม่ใช่ XC40 ไอ้รถไฟฟ้ารุ่นรั้วรุ่นใหม่เนี่ย มันจะไม่ได้มาแทนที่รุ่น V40 ที่เพิ่งหยุดการผลิตไปเมื่อปี 2019 แน่นอน
ขออีกที V40 นี่เป็นยังไง
V40 คือรุ่นเล็กที่สุดของ VOLVO
ครับ
V40 เนี่ย มันจะคือในเว็บไซต์เขาเขียนว่าเป็น Compact Luxury เอ้ย Compact Executive
อืม
Hatchback
เป็นรถทรงแฮชแบ็ก
ใช่แต่คันจะเล็กแล้วก็สักจะด้อยกว่า
5ประตู
60 นะ
อืม
นั่นแหละ ซึ่งโอเคมันอาจจะ ที่เหตุผลที่เขายกเลิกการผลิตไปอาจจะว่ามันสู้ลำบากมั้ง เพราะไอ้40 V40 เนี่ยมันต้องไปชนกับ ซีรีส์1 A Class
อืม
Audi A1 อีกโอ้มันแบบตลาดนี้มันโหดมากนะ คือทุกคนมันลงมาเล่นคันเล็กหมดเลยกลุ่มรถหรูอะ
เอ้ยเอาเออ ผมให้ความรู้สึกนะ
ครับ
รถเล็กคันเหมือนอย่างรถคันเล็กอ่ะรถหรูผมว่า
อือฮึ
ยากอ่ะ
อืมนั่นแหละ
ผมรู้สึกว่าความรู้สึกผมคือถ้าเราจะขับรถหรูบางทีใช่ไหม
ครับ
มันควรจะกลางๆขึ้นไปอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วไอ้รถหรูคันเล็กเนี่ย เบนซ์ BM Audi เนี่ย เขาวางเป้าหมายไว้เลยนะว่า คันเล็กราคามันถูกใช่ไหมครอบครองง่ายดังนั้นมันน่าจะตอบโจทย์แบบกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานเริ่มต้นที่แบบเริ่มมีเงินแล้วหรือว่า
อืม
อยากยกระดับตัวเองอะไม่อยากใช้รถญี่ปุ่นหรือว่ารถ ตลาดธรรมดาครับอยากใช้รถหรู
อืม
มันก็เข้าถึงอันนี้ได้แต่นั่นมันคือเบนซ์ BM Audi ไง
ครับ
พอกลับมาที่ VOLVO ปุ๊บโอ้โหคุณพ่อว่ะ
เออ
มันไม่คือ
คุณพ่อจะไม่ขับรถเล็กอ่ะ
เออมันคุณพ่ออ่ะแล้วคือเป็นวัยรุ่นไปขับรถคุณพ่อมันก็แบบ มันก็จื้อนิดนึงอ่ะใช่ป่ะ
นี่ เป็นโจทย์หนึ่ง ของ Volvo
ที่จะต้องลบภาพคุณพ่ออ่ะ
ภาพจำของแบรนด์เนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เออจริงๆมัน Volvo มันจะดู มีอายุดูสุขุมนุ่มลึกแต่มีอายุอ่ะ
อืม เออ
เป็นความอบอุ่นของชายวัยกลางคน
นั่นแหละ
มันจะแบบไม่ใช่รถรุ่นวัยรุ่นรุ่นใหม่อย่างเรา
ครับ
แต่อย่างที่พี่วีบอกรถรุ่นเล็กของไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM หรือ Audi เนี่ย
อ่า
ออกมาเพื่อจับตลาดเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่
ที่มีกำลังซื้ออะเอางี้ดีกว่า
ที่มีกำลังซื้อแต่เพิ่งเริ่มทำงานแบบยังไม่ได้เป็นรุ่นที่มันต้องขึ้นไปอีกใช่ไหม
อ่า อืม
ไม่ใช่ซีรีส์3ซีรีส์5หรือ
อ่า
อะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่เอาจริงๆเหอะ ในกลุ่มรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ย ซื้อไหวอะรถหรูเนี่ย
ไม่มันก็แบบมีบางคนไงที่แบบประสบความสำเร็จเร็วหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่เขายังไม่ได้อยากใช้แบบรถใหญ่มากเกินไปอาจจะเกินตัวเกินไป
ผมเห็นใครประสบความสำเร็จก็ไปรถใหญ่หมดอะ
<laughs> เอานะเอานะ
จริงๆก็เลยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวก็เลยมองว่าเฮ้ย รถเล็กสำหรับรถหรูเนี่ยรถหรูเล็กๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่และถ้าเกิด่เป็นเมืองนอกอย่างเป็นยุโรปหรืออเมริกาไม่ต้องพูดถึง
ครับ อา ใช่
คนเขาตัวใหญ่หรือเขามีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่แบบ รถมันต้องใหญ่อะ
ครับ
ดังนั้น ผมยังไม่เห็นว่ารถเล็กจะประสบความสำเร็จสำหรับตลาดรถหรูได้ยังไงได้แบบ
อือฮึ
เขาเรียกไงเปรี้ยงปร้าง
ครับ
และยิ่งพอเป็นวอลโว่ที่มีข้อจำกัดมากขึ้นมาอีก
อ่า
มีภาพจำของแบรนด์มันก็ เป็นความท้าทายอ่ะเป็นความท้าทาย
ครับ นั่นแหละโอเคนะนั่นมันคือเรื่อง V40 นะ
ครับ
ข้ามมันทิ้งไป โดย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเนี่ยเขาบอกว่าไอ้รุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ได้มาแทน V40 เพราะว่าศักดิ์ของมันทั้งเรื่องราคา แล้วก็เรื่องสมรรถนะ
อืม
มันจะต้องดีกว่า
แปลว่าแพงกว่า
ใช่นั่นเอง
แต่ว่า
เออนี่นิดนึงไอแพลตฟอร์มที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับเขายังบอกอีกนะว่า
แพลตฟอร์ม ครับ
โอเคถึงจะแพลตฟอร์มเดียวกันแต่ไอรุ่นใหม่เนี่ยมันดูปราดเปรียวและโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่น XC40 ที่เป็น SUV แน่นอน
อ่า
อืม
ฟังดูเป็นไงมั่ง
ฟังดูก็ดูน่าสนใจครับคิดว่ามันน่าจะดูครอบครองได้ง่ายกว่า แบบตลาดรถไฟฟ้าอื่นเพราะว่ารถไฟฟ้าอื่นๆนะครับของแบรนด์หรูนะย้ำว่าของแบรนด์หรูนะครับ
เหรอ ครับ
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน SUV
อืม
ไม่ว่าจะเป็น BMW ก็จะมี X3 ที่เป็น SUV ไฟฟ้าล้วน
อ่า
GLC ของ Benz ที่เป็นไฟฟ้าล้วนเหมือนกัน
ครับ
ส่วน Audi เนี่ยก็ข้ามไปแบบเป็นคันใหญ่เลย
อืม
เป็น e-tron คันใหญ่ไปมากกว่า ดังนั้นเนี่ยพอเขามาเล่นโจทย์คันเล็กเนี่ยตั้งแต่ XC40 Recharge แล้ว ยังมาย้ำด้วยคันเล็กอีกเนี่ยมันก็ดูสวนทางดีมันก็น่าจะเป็นโอกาสสำคัญของ Volvo ที่จะชิงตลาดนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเรื่องนี้แสดงว่ามันตรงกันข้ามกับที่ผมพูดเมื่อกี้นะแปลว่าเหมือนกับเห็นว่าแบรนด์รถหรูอื่นๆเนี่ยไปทางรถที่มันใหญ่
ครับ ใช่
กลางๆใหญ่ๆวอลโว่เลยฉีกเลย
อืม ฉีกเลย
เราลงรถเล็กเลย
ใช่ก็ดู
เพื่อ หนึ่งอันหนึ่งก็ไม่ต้องชน
อืม
ไม่ต้องชนถามว่า ไอ้นั่นมันสามเจ้าแล้วนะ
ครับ
ตัวเองฉีกดีกว่า
อืม
มันก็เลยอาจจะมีโอกาสทางการตลาดเพิ่มขึ้นป่ะ
ใช่มีโอกาสแน่นอน
อืม
ซึ่งก็ต้องดูกันว่ามันจะมีโอกาสจริงๆหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็มีนะเพราะว่าโอเคถ้าอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กแบบกลุ่มรถหรู ก็ต้อง VOLVO ป่ะเพราะว่าแบรนด์อื่นไม่ทำ
ก็เรียกว่าสำหรับคุณพ่อที่คนตัวเล็กๆหน่อยก็อาจจะชอบรถคันเล็กป่ะ
เอาไม่หรอกมันก็โฉบเฉี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ XC40 ก็คนขับเยอะนะเพราะว่าเหมือนแบบเขาเจาะตลาดแบบ วัยรุ่นหรือวัยทำงานตอนต้นจริงๆอ่ะ
อืม
ก็คือทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูเท่ขึ้นไม่ได้คุณพ่อขนาดนั้น
อะไรคือโฉบเฉี่ยวอ่ะ
ทั้งเรื่องสีเรื่องการออกแบบที่มันดูดุดันไม่ได้แบบดู นิ่งๆเหมือนแบบ VOLVO แต่ก่อนแล้วอ่ะ
อืม
นั่นแหละมันคือ โจทย์อีกโจทย์หนึ่งที่เขาแบบค่อนข้างตีแตกในเรื่อง XC40 นะครับ
ครับ
มันจะมีอีกนิดนึงนะครับ คือถ้าให้มันมีทั้งสื่อนอกแล้วก็ผมเองเนี่ยที่พอดูเนี่ย ดูทรงปุ๊บ มันน่าจะออกมาเป็นซีดานนะ ตัวรุ่นใหม่เนี่ย อันนี้คือเดาๆนะ
อืม ก็อย่างที่เราคุยกันตอนแรกน่าจะเป็นซีดานคันเล็ก
น่าจะเป็นเก๋งคันเล็ก
อ่า
แล้วก็ เขาก็น่าจะ พยายามมาชนกับตัวโมเดล3ของ Tesla
อ๋ออันนี้คือเราข้ามจากรถหรูยุโรปทั้งหลายนะ
อืม
เราจะไปเทียบกับเทสลาแล้วนะ
ใช่ เพราะ Tesla ก็โมเดล3เนี่ย
อืม
มันชนกันชัดๆเลย เพราะมันเป็นเก๋งเล็กเหมือนกันเนี่ย
หมายถึงขับรถไปชนกัน
ไม่ใช่เดตลาดมาชนกัน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค โมเดล3ของเทสลาพวกนี้ก็คือเป็นรถตลาด
ใช่รถตลาดแหละ
สำหรับที่เทสลาเขาวางไว้เป็นโมเดล
ใช่
mass ที่ทุกคนจะ
ครอบครองง่าย
อ่า
ใช้ดีสมรรถนะสูง ดังนั้นเนี่ย VOLVO ตัวใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นซีดานเหมือนกัน แล้วก็น่าจะมาชนกับอันนี้แหละ
อืม
ซึ่งก็ต้องดูว่าผู้บริโภคตัดสินใจซื้อยังไง ว่าจะเลือก Tesla ที่เป็นแบรนด์ใหม่ หรือว่าจะเป็น VOLVO ที่มีความเก่าแก่มานาน
อ่ะเทียบศักดิ์ศรีกันแล้วดูเป็นไงบ้าง
น่าจะ Tesla มีภาษีมากกว่าหน่อยนึงมั้ง
เอาทำไมอ่ะไม่เชื่อในวอลโว่เหรอ
โอ้มันก็ไปได้นะ แต่มันก็ต้องลบภาพคุณพ่อโดยผมทำให้มันเท่ๆหน่อยอ่ะ
อ่ะถ้าไม่นับเรื่องภาพคุณพ่อล่ะ
ก็งานดีไซน์ก็ต้องออกมาโฉบเฉี่ยวหน่อย
อืม
อย่าง Tesla Model 3 ก็ดูแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะ โค้งๆมนๆทุกอย่าง ไอ้ดังนั้นเนี่ย อ๋อ แต่ถ้าเป็นดูเรื่อง XC40 นะครับ เอามาเทียบมันเหลี่ยมไปหมดเลย ถึงแม้หน้าตามจะดูดุดันนะ แต่มันก็ยังดูแบบเหลี่ยมๆอ่ะ ดูตลกๆอยู่
เฮ้ย ในความเป็นจริงเนี่ยผมถ้าผมพูดถึงวอลโว่นะ
ครับ
ผมติดภาพความเป็นแบบแวนนะ
ใช่
แบบรถที่เป็นกึ่งกึ่ง จะบอกว่า5ประตูใช่ไหมก็ใช่
เป็น Station Wagon
แต่มันไม่ใช่ฮัชแบ็กนะมันเป็นเชิง
ครับ
station wagon มากกว่ามันจะยาวๆหน่อยผมว่าเวลาวอลโว่เป็นทำรถตัวเนี้ยสวย
อืม ใช่
ถ้ามีตังค์ก็อยากจะซื้อแหละ
สวยแต่ไม่ซื้อนะตลาดไทยไม่ชอบ
ก็ เออนี่ไงบอกว่าถ้ามีตังค์จะซื้อไง
ตลาดไทยนี่คือ
เออ
มันก็เวลา Volvo เปิดตัวใหม่ใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่เล้าเหลือว่าโอ้ทำไมคุณไม่เอาตัวแบบตัว V เข้ามา เอามาแต่ตัว S กับตัว SUV อย่างเงี้ย XC อ่ะ พอ VOLVO เข้ามาจริงๆ เงียบกิ๊บเลย
คือหมายว่าไปเรียกร้องว่าทำไมไม่เอาตัวนี้เข้ามาเพราะเขาเอาเข้ามาก็ไม่ซื้อ
เออ ใช่ ตัวอย่างที่ดีคือตัว V90 มั้ง
ผมต้องตัวใหญ่เลย
ใช่ V90 V90 จะคู่กับ S90
ครับ
ซึ่งไอ้ 90 เนี่ยสักมันก็จะเทียบเท่ากับพวกแบบ E-Class หรือว่า
อืม
Series 5
ครับ
ซึ่งพอเอาเข้ามาจริงๆ ตัว
ซื้อไหม
S90 เนี่ยพอไปได้นะ
เออ
ก็คือชูความหรูหรา
อ่า
แล้วก็นั่งสบายปลอดภัยสไตล์ Volvo
ครับ
ซึ่งมันแตกต่างกับ Mercedes-Benz กับ BMW อยู่แล้ว
อืม
แต่พอ V90 ปุ๊บ เงียบกิ๊บ
ไม่ซื้อ ก็จริงๆเหรอถ้าจะบอกว่าเหมือนที่เราเคยคุยกันอะว่ารถแนว station wagon เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่รถคันแรกของครอบครัว
หรอ
จะบอกไปบางทีอาจจะไม่ใช่รถคันที่สองด้วยซ้ำ
อืม
อาจจะต้องเป็นรถถึงคันที่สามเลยนะเพราะว่าถามว่าอะไรคันแรกเราอาจจะมีเก๋ง คันที่สองเราอาจจะมี SUV ไอ้รถ station wagon มันให้ความรู้สึกเป็นรถแม่บ้านอะ
ใช่
คือพ่อบ้านก็ได้อะ
พาเด็กไปเตะบอลอ่ะ
เออคือถามว่ามันดียังไงถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่มีผู้สูงอายุในบ้านข้อดีของรถพวกนี้คือสามารถนั่งได้ ง่ายถ้าเป็น SUV คุณต้องปีนขึ้น
ใช่ลำบากพ่อแม่อีก
บางที ไม่ปลอดภัยตกหล่นหรือเวลาลงเนี้ย
อืม
มันสูงไงถ้าเป็นตัวพวก station wagon มันจะสะดวกกว่า
ครับ
ข้างหลังก็บรรทุกของได้เยอะ
ครับ
มีช่องว่างนอนได้
อืม นั่นแหละ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วบ้านเราไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่อ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะ
ตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม โอเค นั่นแหละครับ อันนี้ก็จบเรื่อง VOLVO ไป ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ VOLVO เนี่ยค่อนข้างจริงจังกับเรื่องรถไฟฟ้าพอสมควร สังเกตจากการบุกตลาดด้วย XC40 Recharge
ครับ
แล้วก็แผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอย่างน้อย 1 รุ่นทุกปี
ซึ่งปีนี้ไม่ได้เปิด
จนปีถึงปี 2025
ซึ่งถ้าเกิดว่าแปลว่าจากวันนี้ไปเนี่ยน่าจะมีอีกอย่างน้อย5รุ่นภายใน5ปีข้างหน้า
ใช่ นอกจากนี้เขายังมี Polestar ที่เป็นแบรนด์ย่อยออกมาอีก เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนสมรรถนะสูง
ครับ
ที่เริ่มทำตลาดแล้วในบางประเทศ ดังนั้นเนี่ยในกลุ่มรถยนต์หรูเนี่ย VOLVO ค่อนข้างมีความตื่นตัวในการทำตลาดรถไฟฟ้ามากเป็นอันดับต้นๆของตลาดเลยก็ว่าได้
อ๋อถ้าเกิดเทียบกันในกลุ่มรถหรูนี่ VOLVO ถือว่า active
ใช่ ถ้าไม่นับแบบอย่าง Audi โอเคเขา โดนแรงกดดันจาก Volkswagen มาอยู่แล้วว่า มันต้องไปรถไฟฟ้า เขาก็จะเริ่มกระจายไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น e-tron ที่เป็น SUV ขนาดใหญ่ e-tron Sportback ก็มีเหมือนกัน ที่เป็นเหมือนSUV ขนาดใหญ่แต่เป็น ท้ายตัด
ครับ
ท้ายลาด แล้วก็จะมี
อืม
e-tron ที่เป็น 4 ประตูซีดานแบบสปอร์ตอีก นั่นแหละ แต่ส่วนฝั่ง เบนซ์กับ BM เนี่ยก็มีจริงจังประมาณหนึ่งอย่าง BM เขาจะมีตัว X3 ที่เอ้ยใช่ X3 ที่พูดไปนะครับแล้วก็จะมี i3 ที่แบบทำตลาดแบบชิวๆอ่ะเปิดมาเจ้าแรกเลยนะแต่ก็เงียบๆทรงๆเงี้ย
อืม อืม
ส่วนรุ่นอื่นก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงส่วนเบนซ์เนี่ย ก็นอกจาก GLC เขาก็จะมีตัว A ที่เป็นไฟฟ้าล้วนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ยังมี S ที่เป็นไฟฟ้าล้วนด้วยแต่ไม่รู้เปิดตัวเมื่อไหร่นะ นั่นแหละหนึ่งวอลโว่
พอมองรวมๆแล้วจริงๆก็ทุกคนก็มีแผนแต่ก็ ยัง ยังไม่เต็มที่กันอ่ะ
ยังไม่เต็มที่แต่วอลโว่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าไปแน่นอน
อืม ครับ
เจอกันประมาณนั้นครับ
ครับก็เดี๋ยวรอดูว่าปีนาคมปี64
ใช่ จะเป็นยังไง
จะมีหน้าตาออกมายังไงสุดท้ายแล้วจะเป็นเก๋งเล็กอย่างที่เราคาดการณ์หรือเปล่า
ครับ
ไว้เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวมาคุยกันอีกที
ได้ครับโอเคงั้นสำหรับวันนี้
ครับ
Auto Insight ก็ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BrandInside Podcast. It's what you're listening to.